อย่าขายทุกอย่างในโทรศัพท์เพราะท่านจะแพ้ ท่านสปอนเซอร์ทางโทรศัพท์อัตราความสำเร็จ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ถ้าเจอตัวอัตราความสำเร็จ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นัดเจอตัวให้ได้ หัวใจสำคัญบอกแล้วว่าคือพาร์ทไทม์ คำว่าพาร์ทไทม์เป็นคำที่มหัศจรรย์มันดึงดูดให้คนอยากมา และที่สำคัญคือเงินไม่ใช่ทุกสิ่ง วิถีชีวิตต่างหากที่จะทำให้คนเห็นว่าโอ้ยอาจารย์กมลเวชเคยเชิญผมมาหลายรอบผมปฏิเสธตอนนี้จากที่เห็นอาจารย์กมลเวชมีรายได้ สามหมื่น ต่อเดือน หกหมื่น ตอนนี้ซื้อบ้านใหม่แล้ว ตอนนี้ถอยรถใหม่อีกแล้วโอ้โหเพราะธุรกิจนั้นแน่ๆเลยแล้วเขาจะมาขอดูอีกถ้าเราทำการตลาดอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นนี่คือปรัชญาที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผม อ่านะนะ ตอนนี้เหลือประมาณห้าสิบสไลด์แต่ผมจะย่อให้เหลือประมาณห้าสไลด์พอ นะครับ ห้าสไลด์พอเพราะ ทุกท่านทราบดีว่าวิชาในเครือข่ายมัน มันเยอะมากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคนแต่จะเอาหนักๆมาให้เด็ดๆมาให้เลย เรื่องหางเสือ ทุกๆคนในชีวิตเนี่ยจะต้องเจอลมอยู่ลมหนึ่ง ลมเหล่านี้จะพัดใส่ทุกคนเสมอทุกประเทศทุกโลกด้วย ลมเหล่านี้เวลาพัดมาทีไร คนส่วนมากจะซวนเซตลอดเช่นลมเศรษฐกิจ พัดมาปุ๊บ เจอ ไอ เอม เอฟ เจอเหตุการณ์ต่างๆ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจคนที่เป็นคนทำงานประจำ ก็แย่หมดจริงไหม ลมโควิดพัดมาเป็นไงโดนหมดทุกคนไหม มันอยู่ที่ว่าท่านนั้นเนี่ย รับสถานการณ์อย่างนี้อย่างไร มันหมายความว่าท่านนั้นเนี่ยมองว่ามันเป็นวิกฤตหรือว่ามองมันเป็นโอกาสเพราะกฎ ปรัชญา หกพัน ปีของโลกนี้ที่พิสูจน์มาแล้วว่าใช้มาได้ตลอดคือ ความท้าทายเป็นส่วนผสมที่มาพร้อมกับโอกาส ถ้าท่านรู้ว่าปรัชญาของโลกนี้คือถ้าท่านอยากได้โอกาสท่านต้องกล้าที่จะเผชิญกับความท้าทาย ถ้าท่านกลัวการเชิญคนฝึกสิครับ ถ้าท่านกลัวว่าจะสปอนเซอร์ไม่เป็นเรียนวิธีการสปอนเซอร์ ถ้าท่าน กล้าที่จะเผชิญกับความท้าทาย ท่านจะได้โอกาสมหาศาลเข้ากับตัว แต่ถ้าท่านบ่นอยู่ทุกวันเลยว่าทุกวันนี้เงินก็ไม่พอใช้โอกาสก็ไม่มีและฉันก็กลัวทุกอย่างด้วยท่านว่าท่านจะประสบความสำเร็จไหม ไม่ เพราะฉะนั้นจำไว้นะฮะความท้าทายเป็นส่วนผสมที่มาพร้อมกับโอกาส อยากให้สิ่งต่างๆรอบตัวเปลี่ยนแปลงคนที่ต้องเปลี่ยนแปลงคือใคร เราจะต้องเปลี่ยนไป นะเราจะต้องเปลี่ยนไป ผมข้ามตรงนี้เลยนะนี่เป็นปรัชญาเพราะฉะนั้น ผมจะจบเวทีนี้ด้วย ปรัชญา ในการทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จ ปรัชญาที่หนึ่ง กฎของค่าเฉลี่ย กฎของค่าเฉลี่ยเป็นสิ่งที่ บอกไว้ว่าถ้าเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งบ่อยๆ เดี๋ยวค่าเฉลี่ยของเราจะดีขึ้นเองเช่นผมยกตัวอย่างไปแล้วว่าในธุรกิจเครือข่าย คุยสิบจะได้ หนึ่งนั่นคือค่าเฉลี่ย ถ้าคุยสิบแล้วได้สองท่านคือคนเก่ง ถ้าคุยสิบแล้วได้สาม ท่านคือเทพ ถ้าคุยสิบแล้วได้สี่อัจฉริยะ ท่านต้องเข้าใจตัวเลขก่อนนะค่าเฉลี่ย คำถามคือท่านเคยคุยกับคนถึงสิบคนหรือยัง คนส่วนมากไม่เคยคุยกับคนถึงสิบคน คราวนี้ คุยกับคนสิบคนได้หนึ่ง คุยยี่สิบคนได้สองคุยสามสิบคนได้สามแล้วถ้าคุยสี่สิบคนจะได้เท่าไหร่ คุยสิบได้หนึ่งคุยยี่สิบได้สองจริงไหม คุยสามสิบคนได้สามคุยสี่สิบคนจะได้เท่าไหร่ครับ สี่ใช่ไหมเปล่าจะได้ประมาณห้ากับหก ทำไมอ่ะ เพราะเราเก่งขึ้นปรบมือเลยให้ตัวเองเลยที่ตอบได้เพราะเราเก่งขึ้น เพราะฉะนั้น ถ้าผมเป็นเทพ ผมคุยเก้าผมคุยสิบได้เก้า ท่านคุยสิบได้หนึ่ง ท่านรู้ไหมท่านสามารถเอาชนะผมได้ ผมเทพนะ ยกตัวอย่างว่าผมคุยสิบได้เก้าคนท่านคุยสิบได้หนึ่งคน ท่านสามารถเอาชนะผมได้ วิธีการคือ ในเดือนนั้นผมก็คุยสิบคนผมได้เก้าคน ท่านก็คุยร้อยคนไง ท่านจะได้ สิบคน ทำมากพอท่านจะได้ผลลัพธ์แล้วท่านสามารถเอาชนะกระต่ายได้ทุกตัวต่อให้ท่านมองว่าตัวเองเป็นเต่าก็เถอะเพราะฉะนั้น keyword ของมันคือทำให้ มากพอ นะ